คันนี้เข้ามาใหม่ครับ เลขไมล์เขา เก้าหมื่น นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Toyota Camry Hybrid เนี่ยเป็นรถที่ หนึ่ง เลยก็ค่อนข้างจะกว้างเนาะเพราะว่าเป็น D segment นะครับ สอง เลยคือเรื่องของความประหยัดน้ำมัน แล้วก็สบายใจได้เพราะว่า Toyota เขารับประกันแบตเตอรี่ให้ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางด้วย รถคันนี้เป็นรถสีดำนะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ รถคันนี้คือ Toyota Camry สองจุดห้า HEV Premium รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เก้าหมื่น ออกใหม่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เป็นมือสองหายไปเยอะเลยครับ เหลือแค่หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ มา มาดูสภาพของรถคันนี้กันเลยครับ ไปดูสภาพสีฝั่งนู้นกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม นี่เลยรถสีดำสีสันโอเคเลยนะครับ ด้ามจับประตูโครเมียมไม่มีลอกเลย แล้วก็ด้ามจับประตูก็จะเป็น keyless ด้วยเห็นไหมสังเกตขีดๆตรงนี้เนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับ เวลาที่ล็อกรถนะครับ กระจกก็จะพับให้ด้วยเดี๋ยวผมปลดล็อกให้ดูนะ เอามือไปจับด้ามจับประตูเนี่ย กางให้นะครับ โอเค ถัดมาดูที่สเกิร์ตข้างนะครับ ไม่มีรอยแตกอะไรใด ๆ เลยนะครับ ล้อด้านหลังครับ ไม่มีเบียดนะครับอ่ะดูล้อหน้าต่อเลยนะครับ ล้อเนี่ยจะได้ล้อขอบ สิบแปด นะครับ โอเค สภาพสวยเลยนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ดูนะดูวัยรุ่นมากๆเลยนะฮะไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนล้อเลยนะ ใช้ล้อเดิมนะครับ ที่มากับรถเนี่ย เรื่องความเร็วเรื่องอะไรก็จะแม่นยำด้วยนะครับอ่ะดูฝั่งนู้นต่อนะครับ นะครับ สภาพสีโดยรวมโอเคเลยนะครับอ่ามีนิดๆหน่อยๆนะตรงนี้นะ นิดๆหน่อยๆ แต่ก็มีแต่ให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้ฝั่งนู้นไม่มีแต่ฝั่งนี้มีนะครับ ก็คือด้ามจับประตูเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีรอยขนแมวบริเวณรอบๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะเจ้าของเดิมนะใส่เครื่องประดับนะครับ แล้วก็ไปทำการเปิดประตูมันก็จะขูดอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมครับ ประมาณนี้เนาะหรือถือพวงกุญแจแล้วก็พวงกุญแจอาจจะไปโดนนะครับทำให้เกิดร่องรอยขึ้นมาได้นะครับอ่า ตรงอื่นโอเคนะครับ ตรงอื่นโอเคเลยนะฮะอ่าคันนี้ก็จะมีซันรูฟให้มาด้วยนะครับ หลังคาไม่เคยทำสีนะ สังเกตที่ยางก็รู้แล้วนะครับอ่ะถัดมาดูที่หน้ารถต่อเลยนะครับอ่ะตรงนี้จะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างนะมีครับนี่ครับเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ มีร่องรอยสะเก็ดหินเห็นไหมครับที่ด้านหน้าฝากระโปรงนะ มีบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลให้นะครับ โอเคนะ แต่โคมไฟหน้าขาวใสเท่ากันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็น Bi แอล อี ดี นะครับ มีไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาพร้อมเลยนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายก่อนทำไมร่องรอยสะเก็ดหินพวกนี้มาจากไหนนะครับ ร่องรอยสะเก็ดหินพวกนี้มาจากการที่รถวิ่งไปข้างหน้านะครับเอาพูดกันตามตรงนะ อะไรที่มันอยู่ด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นแมลงนะครับสะเก็ดหินฝุ่นดินที่อยู่ข้างทางนะ มันก็จะเข้ามาจากหน้ารถเนาะ ยิ่งใครไปวิ่งตามรถสิบล้อที่ขนดินขนทรายนะ ผมบอกเลยหนักเลยนะครับ เคยแบบ เขาเรียกมีเหตุการณ์หลาย ๆ คนอาจจะเคยเจอนะครับ หินตกลงมามาโดนกระจกกระจกร้าวก็มีนะครับ แต่คันนี้กระจกหน้าเดิมอยู่นะครับนี่นะครับ สังเกตโลโก้โตโยต้าบริเวณนี้มาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหม กระจกหน้ายังเดิมอยู่ ส่วนร่องรอยพวกนี้เป็นร่องรอยที่เกิดจากความนะการใช้งานละกันนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลเก็บงานให้นะครับ คันนี้ก็จะมีโช้คฝากระโปรงให้มานะครับ อันนี้คือห้องเครื่องสังเกตนะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรใด ๆ เลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี แบบ Atkinson Cycle นะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า จับคู่กับเกียร์ อี ซี วี ที นะครับ นี่นะครับ ก็มีสายวัดน้ำมันเครื่องให้มาด้วยนะ coolant อยู่ในระดับที่ปกตินะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับอ่ะ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแกะขันไขนะครับซ่อนแผงข้างบริเวณนี้นะครับ รูปดูเลย ไม่มีแกะขันไขเนาะ เดี๋ยวดูด้านข้างนี้ก่อน อ่า ดูเข้าไปเลยนะครับ ไม่มีแกะขันไขนะครับ โอเค อ่ะ เปิดตรงนี้ดูคานหน้า นะครับ แล้วก็ดูอาร์คเนี่ย เดิมๆนะครับ โอเคนะ โอเค ถัดมาดูกันต่อนะครับ ที่ฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ เข้ามาเลย นะ ไม่มีแกะขันไขนะครับ น็อต ไม่มีแกะขันไขนะครับ โอเคนะ แล้วก็ซื้อแคมรี่อย่าลืมดูตรงนี้เนาะก็คือ อาร์คนี้กับอาร์คนี้นะครับ ใช่ไหมครับ อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม เวลาปิดฝากระโปรงนะครับ ของรถที่มีโช้คนะครับ ก็แนะนำว่ายกไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ แล้วก็ค่อยปิดลงไปนะครับ อย่างนี้ก็จะแน่นแน่นอนนะ อย่าเอามือไปกดนะ อย่าวางแล้วเอามือกด บางทีมันไม่แน่นนะ ขับขับอยู่ลมตีเปิดกระจกแตกเลยนะครับ อาถัดมาดูต่อเลยนะครับ การตกแต่งนะครับ นี่ก็จะล้อมรอบด้วยโครเมียมเนาะเสา B ก็จะเป็น black high gloss นะครับ หรือว่าดำ piano black นั่นเองนะครับ นี่ เปิดประตูออกมาครับ ให้ดูก่อนตรงนี้ ที่กระจกมองข้างก็จะมี blind spot นะครับ นี่นะครับ ก็แจ้งเตือนเวลามีรถมาจากด้านข้างนะครับดูสภาพภายในการรถไมล์เก้าหมื่นครับ สวยงามนะฮะ โอเคนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เป็น multifunction คันนี้ก็จะได้นี่ด้วยเห็นไหม Adaptive Radar Cruise Control แล้วก็ Lane Keep มาด้วยนะครับ สภาพเบาะสวยเลยเห็นไหมครับ สวยเลยนะครับ นะครับ โอเคนะ มาประตูบานนี้กันต่อเลย แล้วก็ Camry จะมีนี่ครับม่านข้างให้มาด้วยนะครับ ดูภายในต่อเบาะสภาพสวยๆเลยนะครับ ตามมาครับ ก่อนดูด้านหลังขอพาดูข้างหน้าก่อนนะฮะ แผงข้างสวยๆเลยนะครับ สภาพคอนโซล โอเคนะ ดูสภาพเบาะต่อเลยครับ คันนี้เบาะฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ เห็นไหมไมล์เก้าหมื่นสภาพภายในสวยกริบเลยนะครับ ดูด้านข้าง โอเคนะครับ โอเค สภาพเบาะต่อเลยครับ โอเคครับมาต่อที่ท้ายรถครับ ท้ายรถโอเคด้านหลังเห็นไหมดูด้านล่างไว้พยายามดูล่างๆอ่ะว่าถ้ามันแตกอ่ะมันจะชอบแตกข้างล่างอันนี้ปกติดีนะครับ โอเคครับ ไฟท้ายนะขาวใสเท่ากันสองฝั่งการตกแต่งก็โลโก้ก็มีออร่าสีน้ำเงินบ่งบอกว่าเขาเป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับแล้วก็มีโครเมียมคาดกลางมีฟอนต์แคมรี่นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ อ่า ที่เก็บสัมภาระท้ายผมต้องบอกก่อนว่าฝั่ง ฝั่งเอเชียเนี่ย การวางแบตเตอรี่เขาวางได้ดีมากเลยนะครับเป็นการเก็บเข้าไปได้เรียบเนียนมากๆเลยนะฮะนี่นะครับ โอเคนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระก็เลยเยอะเนาะเปิดขึ้นมาดูด้านใต้นะครับ อุปกรณ์อยู่ครบนะครับเปิดขึ้นมาดูล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับแต่ว่าโฉมเนี้ยล้ออะไหล่จะได้เป็นล้อกระทะนะครับจะได้เป็นล้อกระทะไม่ใช่เป็นล้อแม็กนะครับมาครับขึ้นเบาะแถวหลังกันครับ โอ้เบาะหน้าปรับมาขนาดนี้เลยเหรอแล้วคิดว่าผมจะนั่งได้ไหมถ้าอยากลองก็ต้องลองแหละครับมาขึ้นไปนั่งเลยครับโอ้โหปรับมาขนาดนี้เลยนะ แต่ก็เสียบขาได้นั่งได้นะครับนี่คือด้านหลังของ Camry คันนี้นะครับตัวเบาะก็จะมี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทด้วยด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ให้มาด้วยนะครับ นี่สมมติโอ้ย เบาะนี้มันเอนเยอะจังเราก็สามารถปรับขึ้นได้นะครับมีปุ่มอยู่ด้านข้างตรงนี้สะดวกไหมครับคนขับก็ใช้ได้คนข้างหลังก็ใช้ได้นะครับอันนี้สะดวกมากๆอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็ดึงม่านข้างขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ มีไฟส่องสว่างอยู่บริเวณตรงกลางนี้ด้วยนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ เพดานคันนี้อ่ะให้ดูเพดานก่อนเห็นไหมไม่มีการเจิมเลยนะครับไล่ไปนะครับสวยงามนะครับไปไปเบาะหน้ากันตากล้อง มา ขออนุญาตขึ้นไปนั่งเลยนะครับ โอเค คันนี้เป็นระบบ push start นะ เนี่ยใครปรับไว้เนี่ยทำไมมันนั่งไกลขนาดนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเลื่อนเบาะก่อนนะครับเลื่อนเบาะก่อน โอเคนั่งขับจริงก็จะประมาณประมาณนี้ นั่งขับจริงประมาณนี้อ่าผมนั่งประมาณนี้นะคันนี้เป็นระบบ push start เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย โอเคตอนนี้สตาร์ทแล้วเห็นไหมมี welcome seat ด้วยพวงมาลัยออกมาใน position ที่เซตไว้นะครับ อ่าแล้วก็พวงมาลัยเป็นปรับไฟฟ้านะครับ นี่เห็นไหมปรับเลยปรับเข้าไปผมชอบพวงมาลัยประมาณประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าชอบนั่งขับอย่างนี้ครับเอาแขนวางตรงนี้แล้วก็จับอยู่อย่างนี้เนี่ยผมชอบขับรถมือเดียวแล้วก็มือเนี้ยวางอยู่เงี้ย นะครับท่าของผมนะครับเป็นประมาณนี้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมอ่ะด้านบนนะครับอันนี้หลังคาให้ฟังเสียง เป็นหลังคาแข็งเนาะก็ไว้บังแสงแดดนะครับถ้าใครขับกลางคืนก็เปิดตรงนี้ก็กำลังดีนะครับแบบ feeling โล่งโปร่งสบายขับรถยามค่ำคืนนะครับชมแสงจันทร์นะฮะปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับกดเปิดให้ดูเลยนะครับ อ่าสังเกตจากข้างในนะครับ อันนี้ผมล้างแค่ล้างทำความสะอาดภายนอกนะ ไม่มีน้ำเข้ามาเลยนะครับ อันนี้แสดงว่าหลังคายางทุกอย่างยังดีอยู่นะครับ ไม่มีรั่วเลยนะครับ กระจกแต่งหน้านะครับ อันนี้ก็จะมีไฟให้มาด้วยนะครับ เป็นแสงขาวนะ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ หน้าจอตรงกลางเป็นแบบ pop-up ขึ้นมานะครับ แสดงผลนะต่างๆ รวมถึงว่าอันนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ แอร์เป็นระบบ Dual Zone มีระบบออโต้ให้มาพร้อมนะครับ เนี่ยดูเห็นไหมปรับอุณหภูมิสองฝั่งไม่เหมือนกันแยกเลย ใครชอบอุ่นๆหน่อย ใครชอบเย็นๆหน่อย แยกกันไม่มีใครทะเลาะกันนะครับ มี wireless charger อยู่ตรงกลางตรงนี้มาให้นะครับ โอเคนะ นี่ช่องวางแก้ว อันนี้คือหัวเกียร์นะครับ สภาพหัวเกียร์สวยเลยนะครับ นี่มีโหมดขับขี่ Eco Normal Sport อี วี Mode เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ นี่ตรงนี้พนักวางแขนตรงกลางสภาพสวย เปิดขึ้นมาเป็นที่เก็บของขนาดใหญ่นะครับ มีเกียร์หน้ารถบริเวณนี้ด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็มีไฟเนี่ยข้างในเนี่ยมี ambient light ให้มา สวยไหมสวยเนาะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ แล้วก็มี paddle shift อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ นี่นะเป็น paddle shift สีดำเท่เลยนะครับ นี่ cruise control อยู่นี่ Adaptive Radar Cruise Control อยู่นี่ Lane Keep อยู่นี่นะครับ ในหน้าจอแสดงผลต่างๆ มากมายนะครับ อ่าดูกันนะตากล้อง ความเร็วนะครับ นี่ Driving Assist นะครับ ดูเลย นี่ลมยางเนาะนี่ระบบต่างๆ นี่ ผมพาดูไว้เลย อาร์ ซี ที เอ บี เอส เอ็ม พี ซี เอส นะครับ Park Sensor นะนะครับม่านอันนี้ม่านหลัง บางคนบอกหาปุ่มม่านหลังไม่เจออยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม <laughs> อยู่ตรงนี้ นะครับ สามารถกดได้เลยเดี๋ยวผมอ่ะกดให้ดู อ่าตากล้องเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูม่านหลังนะ นี่ขึ้นมาเลยนะครับ สะดวกเนาะ ก็เป็นรถที่ใช้คำว่า Camry เป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งนะครับ เป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งแล้วก็ Toyota บอกว่าคันนี้เขาประหยัด ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเนาะแต่ผมอาจจะให้ดูการใช้จริงแล้วกัน แต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่าตอนนี้ผมก็ตั้งแต่รถเข้ามาผมก็ทำการสตาร์ททิ้งไว้มันก็จะกินน้ำมันมากขึ้นนะครับ ตอนนี้อัตราบริโภคอยู่ที่ หก ลิตรต่อ ร้อย กิโลนะครับ เอา หนึ่งร้อย หาร หก นะครับ หก หนึ่ง หก นะครับ แล้วก็ จะเหลือ สี่สิบ ใช่ไหม หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง ก็ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าประหยัดมากๆนะสำหรับรถ sizing นี้นะครับ แล้วคันนี้สภาพก็สวยเลยไมล์เก้าหมื่นนะครับ มาครับ ไปไปหน้ารถกันครับ ขอย้ำอีกทีครับ รถคันนี้คือ Toyota Camry สองจุดห้า HEV Premium รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เก้าหมื่น กว่าๆนะครับ คันนี้ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้ ก้าพัน วันนี้หายไปประมาณ หกแสน เหลือแค่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้น นี่รถสวยๆ สภาพดีๆ อย่างนี้เลยนะครับ และที่สำคัญคือผมยังมี Camry ให้เลือกอีกมากมายหลากหลายคันนะครับ ถ้าสนใจทดลองขับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ วิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ